ครับวันนี้ทางร้าน ACME Device นะครับจะมาอธิบายโครงสร้างพื้นฐานของ DC Drive Parker แล้วก็การเช็คอาการพื้นฐานนะฮะถ้าเกิดปัญหาเสียหน้างาน เช็คอาการก่อนที่จะส่งซ่อมนะครับ โครงสร้างพื้นฐานนะตัวบนตัวนี้ฮะเรียกว่าทั้งชุดตัวนี้คือเรียกว่า DC Drive ขับเคลื่อนมอเตอร์ DC นะครับ ถ้ามองชุดบนตัวนี้นะครับมองขึ้นไปด้านบน นี้ฝาเปิดด้านหน้า terminal นะครับ ชุดนี้นะครับ กล่องบนนี้เรียกว่า control door control door นี้ประกอบด้วยตัวโครงสร้างหลักโครงสร้างประกอบนะฮะแล้วก็ display บอร์ด control แล้วก็บอร์ดรับสัญญาณ feedback แล้วแต่นะบางทีก็มีบอร์ด feedback เป็น Tecogen หรือว่าเป็น encoder นะฮะแต่ตัวนี้เป็น Tecogen นะครับ ส่วนตัวล่างตัวนี้เรียกว่า บอร์ด power ตัวนี้เป็นพวก power switching พวก base drive เอส ซี อาร์ นะครับส่วนใต้บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็น เอส ซี อาร์ control อ่าโทษ เอส ซี อาร์ module นะฮะเป็นตัว power นะครับ อาอาการพื้นฐานการเช็คนะครับถ้าเกิดหน้างานมีปัญหาก็คือต้องเช็คฟิวส์ก่อนพื้นฐาน ฟิวส์ตัวนี้เป็นฟิวส์ ฟิวส์ฟิวส์ด้านในเครื่องนะฮะเป็นฟิวส์ power ส่วนนี้เป็นฟิวส์ switching ถ้าเกิด หน้าจอ display ไฟไม่ติดเลยดับไปเลยเนี่ยให้เปิดขึ้นมานะฮะ แกะน็อตสองตัวแล้วยกขึ้นมาสังเกตตัวฟิวส์ตัวนี้ถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาด สาเหตุอาจจะมาเรื่องเนื่องจากไฟเกินหรือว่าพวก switching ตัวนี้ช็อต ตัวนี้ก็ต้องส่งซ่อม นะครับ แต่ถ้าเป็นฟิวส์ตัวนี้สองตัวนี้ขาดจะเป็นฟิวส์ของพวกพวกฟีนขดฟีน ที่ไปขับขดฟีนของมอเตอร์ฮะตัวนี้ถ้าตัวนี้ขาดอาจจะเป็นชุดโมดูลหรือว่าชุดฟีนเสียนะครับ วัดอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของ power input นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยโวลต์ สองร้อยยี่สิบโวลต์ถึงห้าร้อยโวลต์นะฮะสามเฟสใช้ตัวนี้ส่วนนี้เป็น output armature การวัดง่ายๆฮะใช้มิเตอร์วัดถ้า แอล หนึ่ง เทียบ แอล สอง แอล หนึ่ง เทียบ แอล สาม แล้วก็ แอล สอง เทียบ แอล สาม วัดแล้วต้องไม่ช็อต หรือว่า แอล หนึ่ง เทียบ A บวก แอล สอง เทียบ A บวก แอล สาม เทียบ A บวกก็จะไม่ต้องไม่ช็อตเหมือนกันเทียบ A ลบเหมือนกันต้องไม่ช็อตแต่ถ้าช็อตเนี่ย สันนิษฐานได้เลยว่าเป็น เอส ซี อาร์ power เสียช็อตกันด้านในตัวนี้ก็ต้องส่งซ่อมเหมือน